เปิดใจเองหรือว่าถอยสถานะกับมาอีกมั้ยคะมันเกิดอะไรขึ้นก็มันเป็นปัญหาที่หนูหนูก็เล่าไปแล้วครับว่าเป็นปัญหาแบบส่วนตัวมากๆแต่ก็พยายามเล่าได้มากที่สุดแล้วก็ก็เป็นจะเป็นตามนั้นเปลี่ยนไหลายคนมแอบใจหาใคร้างคนก็เป็นเล่าปีที่ยาวนานค่ะกี่ปีเก้าปีค่ะที่คบกัน คืปัญหาแต่ก่อนหน้านี้เหมือนเคยมีปัญหาที่เราแบบเป็นเพราะมันไปอยู่ฝั่งทะเศหรือเปล่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคอันนั้นเขากลับไปหาครอบครัวค่ะไม่ไม่มีปัญหาเลยมีปัญหาแบบทำให้แบบไปต่อไปไม่ได้คืออะไรอ่ะคือมันเป็นปัญหาที่แบบคือหนูก็ไม่ไม่ถึงว่าไม่รู้สึกว่าเราต้องต้องอยากจะบอกใครให้ทุกคนรู้ขั้นนคือแค่ว่าเหมือนหนูกับมันเราเราคุยกันลงตัวแล้วก็เข้าใจกันแล้วแบบไม่ไม่อยากให้หาว่าเป็นเพราะใครหรืออะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้ว หนุ่มประมาณแบบว่าเราเราตกลงกันแบบเข้าใจแล้วก็ก็ก็นิ่มมันใช้คำว่าเลิกค่ะเลิกเลยเลิกเลยอันนี้หลายคนก็ตีความไปว่าเกี่ยวกับเรื่องแต่งงานจริงๆไม่ได้มีเรื่องของบทีสารค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของที่แบบว่าหนูอาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่อะไรเงี้ยในในในช่วงเวลาที่คบกันมันอาจจะหลายครั้งเรารู้สึกว่า เป็นเป็นเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่เขารู้สึกว่าโอเคเขาอาจจะแบบไม่อยากจะไม่เจอเหตุการณ์เดิมๆแล้วอะไรเงีย้ยเขาก็เลือกที่จะแบบแบบถอยดีกว่าอะไรเงี้ยเราเราเราคุยกันค่ะเราเราคุยกันแล้วเราก็หนูก็งอประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆถึงจะแบบกล้าที่จะออกมาบอก,กทุกคนเพราะว่าไม่กล้าบอกไปตอนแรกเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาคบกันหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราให้เวลาที่แบบว่าเราคุยกันพอสมควรแ,แล้วแล้วก็ถาม ย้ำถึงสถานะที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่าได้ประมาณนี้ก็เราก็บอกกับให้เพื่อนๆ,ๆทุกคนฟังในในที่เราแสว่ามันยอับ่งนันัมาคุยกันได้คะเพราะเราบอกาแล้ว่ว่าเขาจะไม่างเรใช่่ะใช่อันนี้อันนี้ขึนน้นอยู่กับเขาเลยเพราะว่าหนู่รอรอรอ,อคือก็รอเสมอแล้วก็บอกเขาตลอดว่าสุดท้ายแล้วจะยังไงก็ตามห่างกันมาก็ยังเจออยู่หนูอยู่ตรงนี้เสมอค่ะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ยัง,ยงเป็นยังทำงานด้วยกันอยู่ค<แ>่ะก็เจอบ้าง<แ><แ> คือคือต้องบอกก่อนหนู่มีแฟนคนแรกก็คือคนเดียวเลยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยแบบออจะจีบกันคืออะไรป๊อปปีเ้เลยหนูหนูไม่มีแลวหนูทําไม่เป็นไม่รู้ว่าการที่เราโสดต,ตอนนี้เราพูดเราเรา,เราต้องทำไงต่ออะไรเงี้ยเราเราทำไม่เป็นก็นตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะมีใครหรือว่าอะไรเลยค่ะก็ก็ยังอยู่ทํางานไปเ <c oughs> รื่อยๆดีดีค่ะเพราะให้อยู่อยู่กับพี่ๆทุกคนไม่ไม่มีเวลาได้เศร้าหรืออะไรเลยเพราะทุกคนตลกมากหนูก็เลยแบบไม่ไม่ไม่มีเวลาได้ มันมันมันมีอยู่แล้วค่ะแต่หนูว่าน่าจะเป็นเวลาส่วนตัวแบบมากๆที่แบบไม่ได้แบบให้ทุกคนได้เห็นอะไรเพราะว่าช่วงที่เราคุยกันสวยเราจะพิมพ์คุยกันเราไม่ค่อยได้คุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ยช่วงช่วงตอนที่เกิดปัญหาค่ะเมื่อมีทุนาก็ก็พิมพ์คุยแล้วก็ทุกคนหนูทั้งสองคนเศร้าค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราคบกันหนูว่าเราสองคนรักกันมากที่คนคนหนึ่งจะรักกันได้อะไรเงี้ย คือถ้าพูดตรงๆเขาเขาหนักมากๆอยู่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาเขาไม่ได้อยู่ในโซเชียลตลอดเหมือนหนูเพราะนั่ะความเข้มแข็งในในในโซเชียลเขาอ่อนแอมากๆเพราะนั้นยิ่งตอนนี้ปัญหาคนแบบไปไปถามหาใครผิดใครถูกไปไปว่าเขาอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเขาหนักหนักมากๆหนักกว่าหนูเยอะมากคือมันไม่เกี่ยวกับที่มันกำลังจากเอเบสไม่มีเกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยใจหายนะครับเพราะว่าเราอยู่ด้วยกัน้าเราอยู่เปนเก้าปีค่ะอยู่หยุดสุดท้ายไม่มีเขาเลย ก็ก็ go, ตอนแรกตกใจมากๆเพราะหนูหน like ูต so so, ้องบอกหนูหนูเ mm ป็นคนที huh. oh. yeah, universe, ่ทําแล้วก็ไม่จริงๆเหมือนคนมั่นใจในตัวเองแต่จริงๆแบบเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลยเพราะฉะนั้นก็พี่คือพี่พี่ทุกคนก็ให้กำลังใจค่ะแล้วหนูก็เชื่อว่าสุดท้ายทุกคนก็มีชีวิตเป็นของตัวเองอยู่ดีพ่อแม่กับเพราะหนูอยู่บ้านเดียวกันเลยไม่ไม่เคยห่างกันเลย9ปีอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกแปลกๆนิดหน่อยคือทุกวันนี้ก็มี เจอพนผ่านบ้างเพราะว่ายังยังอาศัยอยู่ในในบ้านเดียวกันแต่ว่าเขาก็อาจจะไปนอนบ้านน้องเขาบ้างอะไรอาจจะแบบมีเจอพนผ่านบ้างแต่แบบไม่ได้เจอแบบต่างๆังเราก็ไม่ได้คุยค่ะมีมีคนกลางค่ะมีมีคนกลางประสานงานให้อะไรเงี้ยร่างกิจีไซน์ได้ไงเจอสองวันที่เราค่ะเจอพนผ่านเห็นเขานั่งกินข้าวอยู่มีแอปส่งมีแอบเป็นอ๋อส่งทุกวันอยากรู้เขาลงอะไรดูดูดูตลอดค่ะเราไปเขาเป็นคนแล้วใจ ก็เหมือนจริงๆหนูว่าในช่วง9ปีที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันทุกพ์นเลยค่ะแบบไม่ว่าจะสถานที่ไหนที่ไปก็ตามก,ก็จะ,จะมันก็จะมีภาพหรือแบบลอยมาตลอดว่าแบบเราทําด้วยกันเพราะว่าทั้ง9ปีเราทําด้วยกันมาเกือบทุกอย่างทั้งชีวิตแล้วอ่ะไม่ว่าโทรศัพท์ที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาเมื่อปีที่แล้วหรือ2ปีมันจะเป็นเขาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็อาจต้องให้เวลามากๆเลยรอรอไหมรอว่าจะกลับมารอค่ะรอรอเพราะว่า คือรู้สึกว่าหนูไม่ไม่รู้สึกอย่างที่บอกว่าเริ่มต้นกับใครใหม่ไม่รู้ว่าทํายังไงทําไม่เป็นนะตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูยังทาไม่เป็นแล้วก็ั่นเี้ก็คือเป็นห่วงเขามากๆเพราะว่าเหมือนเขาก็ต้องเริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราเราเราคอยพพอตเขาเราดูแลเขาตลอดเงี้ยก็ก็เป็นห่วงเขาไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอนะไรเงี้ยคือจริงๆก็คือต้องต้องฮูออนนะะค่ะแต่ว่าถามว่ารอไหมก็ถ้ามีโอกาสหมายถึงว่าณณอนาคตหนูไม่ได้มีใครแล้วเขาไม่ได้มีใครก็ถ้าเขาอยากกลับมาเราเราคุยกันใหม่เลยหหนูมีัญาเลย หนูว่าเป็นเรื่องของเวลาค่ะแล้วก็สุดสุดท้ายแล้วหนูว่าเราเราสองคนรู้จักกันมากๆแบบทุกอย่างเลยแทบจะไม่มีอะไรที่ไม่รู้ซึ่งกันละกันณณอนา,นาคตสุดท้ายแล้วถ้าแบบมันมันได,ไ,ดได้โอกาสได้คุยหรือแบบอะไรอีกรอบหนึ่งหนูก็คิดว่าถ้ามีโอกาสนะคะหนูก็อยากให้มันเป็นแบบอย่างนี้ถ้ามีกาี็นาเกิดากรถ้าเกิดเขาให้โอกาสเป็นลายเเรามีแอบหมาว่าเรามันจะเปลี่ยนแปลง คือคือปัญหาเนี้ยมันมันหนูต้องบอกหนูไม่น่ารักกับเขาหลายหลายหลายรอบมากมากอะไรเงี้ยซึ่งเขาให้โอกาสหนูมาหลายครั้งมาหนูหนูเข้าใจทุกครั้งเลยที่แบบมันเกิดปัญหาจนกระทั่งรอบนี้เขาแบบแบบไม่เอาเราจริงๆอะไรเงี้ยหนูก็แบบต้องทำยังไงแล้วปรับปรับมาแล้วหลายๆครั้งค่ะก็หนูไปยังไม่น่ารักอยู่ดี ตอนนี้อะค่ตอนนี้ก็คงหนูหนูทำงานเยอะมากค่ะแบบตื่นมาเราก็ต้องคุยกับโรงงานหนูทำแบรนด์ทำหลายหลายอย่างเพราะหนูแทบไม่มีเวลาได้คิดเรื่องอื่นเลยก็ก็ดีใจที่ยังมีอะไรให้ทำไม่กระทงเป็นบานนะนน้าแน่แน่ๆๆคือถ้าบอกกับเราเกี่ยวกับความรักค่ะเราสองคนอะปรับเข้าหากันแบบถูกต้องทุกอย่างเลยแต่แค่ไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาเนี่ยหนูก็แบบอาจจะเหลวไหลบ้างอะไรบ้างอะไรๆๆอย่างก็ เป็นเป็นหลายครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องเจอปัญหาอย่างเดิมๆอะไรเงี้ยก็เขาคงรู้สึกว่าทําไมเขาต้องมาเจอปัญหาอี้าเดิมๆก็เลยเลือกที่จะแบบไม่ดีกว่าาปัหเราจะสามารถปรับให้เขาได้ไในอนาคตเราคิดว่าเราทําได้หมคือจริงๆหนูหนูหนูก็บอกเขาว่าจริงๆปีนี้เป็นปีที่แบบหนูตั้งใจทํางานมากๆตั้งใจแบบอยากจะแบบเหมือนเราเรามีความฝันหลายอย่างกันที่อยากจะไปเที่ยวหนูก็ตั้งใจว่าปีนี้ตั้งใจทางานเยอะๆขายของเยอะๆเพื่อที่แบบเราจะได้ทาอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยแต่แบบมันก็แอบช้าไปหน่อยขอบคุณมาก E